สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาตามสัญญานะคะ ที่เคยเล่าให้ฟังไว้ว่าเดี๋ยวไปลองทำช่องพอดแคสต์นะคะ ด้วย AI เลยเนาะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ากระบวนการวิธีการคิดวิธีการทำเนี่ยแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการทำช่องเนี้ยมีอะไรบ้างเนาะต้องบอกก่อนว่าช่องนี้นะคะเพิ่งครบ 1 เดือนไปเนี่ยเมื่อสัก 2 วันที่ผ่านมาเอง แต่ว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำได้เนาะ performance ก็คือส่วนตัวคิดว่าดีมากเลยนะคะกับสิ่งที่ทำได้นะแล้วมือใหม่เนี่ยก็สามารถเริ่มต้นไปได้เลยพร้อมๆกันนะคะคลิปนี้อาจจะไม่ได้เป็นการแบบสอนแบบจับมือทำนะแต่ว่าจะมาให้ไอเดียคร่าวๆนะสำหรับคนที่กำลังคิดว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดีเนาะหรือว่าคนที่เพิ่งลงมือทำไปแล้วเนี่ยแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าทิศทางการไปเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงแบบไหนที่ work หรือว่าไม่ work นะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังเนาะก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันเลยค่ะประเด็นภาพรวมที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะก็จะคุยกันอยู่ประมาณ 7-8 เรื่องนะคะภาพรวมนะคะขั้นตอนของการทำ YouTube Podcast นะคะด้วย AI จากประสบการณ์จริงนะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของการเลือกกลุ่มหัวข้อนะหรือว่าตลาดเฉพาะที่เหมาะสมกับตัวเราเองนะคะวิธีการหาไอเดียทำคอนเทนต์นะหัวข้อที่น่าสนใจโดยใช้ AI เนี่ยมาช่วยระดมความคิดนะคะการเขียนสคริปต์รายการพอดแคสต์ด้วยเครื่องมือ AI การสร้างเสียงบรรยายนะคะ voice over หรือว่า text to speech เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะอัดเสียงเองหรือว่าถ้าใครที่มีสคริปต์แล้วอยากจะอัดเสียงเองเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะสามารถทำได้วิธีการสร้างภาพประกอบนะคะแล้วก็ทำให้มันเพิ่มความน่าสนใจยังไงมากขึ้นเนาะการตัดต่อนะคะแล้วก็การอัปโหลดโดยใช้เครื่องมือที่ช่วยในการทำ SEO นะคะก็ต้องคุยกันก่อนว่าทำไมต้องใช้ AI เนาะก็อย่างตัวเดียเองเนี่ยทำ YouTube เนี่ย2ช่องนะก็คือช่องนี้นะคะ Monday Mastery เนี่ยก็จะเป็นเสียงตัวเดียเองเลยบางคลิปเนี่ยเดียก็จะโผล่หน้าออกมาด้วยนะคะบางคลิปก็ไม่มีหน้าเนาะ ก็จะมาแต่เสียงนะคะทีนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่ามันต่างกันยังไงเนาะการที่เราทำช่องโดยที่เป็นตัวเราเองโผล่มาเนี่ยแน่นอนว่ากลุ่มคนฟังเนี่ยค่ะเขาก็จะใกล้ชิดกับเรามากขึ้นเพราะเราเป็นคนตอบเองคนฟังรู้ว่าเราเป็นใครใช่ไหมคะมันก็จะมีความแบบใกล้ชิดมีความเป็นเพื่อนเราก็จะรู้สึกว่าคนนี้จับต้องได้นะคะเพราะว่ามันเป็นมนุษย์เหมือนสื่อสารกับมนุษย์ค่ะแต่ว่ามันก็เติบโตช้านะคะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลเป็นเพราะว่าอะไรเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าความที่มันไม่เป็น professional ของเราในการนำเสนอหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะแต่ว่าเมื่อเทียบกับช่อง AI นะคะใช้เวลาเดือนเดียวเนี่ยมันเติบโตต่างกันทุกมิติเลยค่ะทั้งจำนวนยอดวิวนะคะที่เข้ามาฟังเนาะรายได้นะคะการเปิดสร้างรายได้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่3อาทิตย์แรกแล้วนะคะแล้วก็ อัตราการเติบโตของรายได้เนี่ยมันต่างกันกับช่องที่เป็นตัวคนที่เดียเอาตัวเองลงมาทำเต็มๆเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ช่องที่เป็นตัวเดียเองคือช่องนี้ตอนนี้เพิ่งมีรายได้อยู่แค่ประมาณ1,000กว่าบาทก็น่าจะประมาณแค่30เหรียญซึ่งใช้เวลาทำมา3เดือน 3-4 เดือนแล้วอะค่ะน่าจะเกินนั้นด้วยซ้ำถ้าไปดูคลิปแรกจำไม่ได้แล้วแต่ว่านานมากส่วนช่อง AI เนี่ยวันที่แคปรูปมาให้ดูเนี่ยก็คือครบ1เดือนพอดีมีรายได้ไปแล้ว40เหรียญก็คือ1,000กว่าบาทแล้วก็จะเห็นว่าอัตราการเติบโตเนี่ยมันต่างกันแล้วที่สำคัญในการขั้นตอนการทำอะค่ะมันก็ใช้เวลาน้อยกว่าช่องที่เป็นคนนะคะบางทีเราพูดผิดพูดถูกเราก็ต้องมานั่งตัดต่อส่วนที่มันไม่โอเคออกไปใช่ไหมคะก็ใช้เวลาอีกในการเตรียมเนื้อหาเตรียมตัวเราให้พูดได้แล้วก็ตัดต่อเนี่ยเราก็ต้องนั่งฟังเองแทบจะทั้งหมดอันไหนไม่ดีเราก็ต้องตัดออกใช่ไหมคะแต่ช่องที่มันเป็น AI อะค่ะคือเราก็เข้าไปแก้ไขนะแต่มันน้อยมากยิ่งขั้นตอนของการแก้ไขเสียงเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะว่ามันก็จะมีคำที่มันพูดผิดพูดถูกพูดเหินแหละแต่ว่ามันก็เป็นเสียงของ AI อะค่ะคนที่เขาไม่ได้ไม่ชอบอะค่ะเขาก็ฟังแล้วมันก็ลื่นไหลไปได้เรื่อยๆแต่เวลาถ้าเป็นตัวเราเองพูดผิดเราพูดติดขัดเงี้ยมันต้องค่อยๆมาคัดคำออกซึ่ง AI อะมันจะไม่มีเรื่องนั้นเท่ากับว่าในการสร้างคลิป1คลิปอะในช่องของ AI อะเดี๋ยวใช้เวลาน้อยมากกว่าการที่สร้างคลิปในช่องนี้แค่แบบ10นาทีแต่ใช้เวลาทำน่ะบางที 2-3 ชั่วโมงนะคะต่อคลิปหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นแต่ว่าช่อง AI อ่ะคือเราเอาทุกอย่างมาจับต่อกันน่ะเดียดูแล้วนะคะ1คลิปได้ใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงแล้วเราก็สามารถทำแล้วก็อัปโหลดไปได้เรื่อยๆมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมมันถึงเติบโตเร็วกว่าแล้วก็คนที่เริ่มต้นนะคะบางทีเขาไม่มีอุปกรณ์เนาะไม่มีไมค์นะคะไม่มีตัวอัดเสียงไม่มีอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆซึ่งอย่างช่องนี้เดียก็เปลี่ยนไมค์ไปแล้ว3ตัว <laughs> กว่าที่จะโอเคใช่ไหมเพราะนั้นเดียก็เลยมีความรู้สึกส่วนตัวนะคะว่าโอเคมันเริ่มต้นได้ง่ายและถ้าเราทำเนื้อหาที่ดีทำเนื้อหาที่มีคุณภาพอะค่ะก็มีโอกาสที่คนที่เขาอยากจะฟังเสียงจาก AI เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สนใจหรอกว่ามันเป็นเสียงจาก AI มันเป็นเสียงจากอะไรแต่เนื้อหาที่เรานำส่งไปภาพที่เราเลือกมานะคะมันเป็นประโยชน์กับเขาเขาก็ยินดีที่จะเข้ามาฟังอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะจากที่ทดลองทำมาเนาะทีนี้ในส่วนของการเลือก niche นะคะหรือว่าเลือกหัวข้อเนาะอยากจะชวนให้ทุกคนนะคะลองเลือกจากหัวข้อที่ตัวเราเองสนใจก่อนเพราะว่าสิ่งที่ตัวเราเองสนใจอะค่ะเราก็จะอยู่กับมันได้นานอย่างเดียวก็จะสนใจเรื่องของการพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะการเรียนรู้เรื่องต่างๆเรื่องของ AI เดียก็สนใจแล้วเราก็ลองดูว่าเนื้อหาพวกนั้นนะคะมันมีตลาดรองรับไหมเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีตลาดรองรับหรือเปล่าเราก็ลองเอาหัวข้อที่เราสนใจอะค่ะเข้าไป search ใน Google Trend เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันมีคนที่สนใจอยู่นะมันมีการ search อยู่นะกราฟมันพุ่งไหมนะคะหรือว่ากราฟมันดิ่งลงแล้วนะแล้วเราก็ลองไป search ใน Google ดูนะคะว่าไอหัวข้อที่เราสนใจเนี้ยมันมีคนที่เขาทำเยอะไหมนะคะ search ใน YouTube ดูก็ได้ค่ะว่าหัวข้อที่เราสนใจอยากจะเล่าเนี่ยมันมีคนที่ทำเยอะหรือเปล่า เราอาจจะไม่ต้องไปที่มันแบบ niche ใหม่มากเนาะเพราะว่าบางทีมันใหม่มากเนี่ยเราสนใจอยู่คนเดียวเนี่ยคนอื่นไม่ค่อยสนใจเลย มันก็อาจจะทำให้ช่องเราโตช้านะคะ หรือว่าถ้าเราไม่รู้จะเริ่มจากยังไงเนี่ยเราก็อาจจะไปใช้พวกChatGPT นะคะ Claude หรือว่า Gemini เนี่ยช่วยกัน brainstorm เพื่อค้นหาก็ได้นะว่าตอนนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ และเราก็ลองไปดูค่ะว่าช่องที่เขาทำคล้ายๆกันประมาณนี้ค่ะ มันมีอะไรที่เขาโดดเด่น แล้วมันมีอะไรที่เราพอจะมีโอกาสในการแทรกเข้าไปได้บ้างเนาะ คือเราไม่ใช่ว่าเราจะไปลอกเขาเลยนะคะ แค่เราดูว่าตรงนี้เขาทำแล้วมันดี สิ่งที่เราชอบเป็นแบบนี้ เอาจับมารวมกัน แล้วเราลองพัฒนาให้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเรา มีอะไรที่เราจะนำเสนอได้เพิ่มขึ้นบ้างเนาะ เดียก็จะเน้นเรื่องของการทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเอกลักษณ์ คนก็จะจำได้ พอคนจำได้เขาก็จะกลับมาติดตามฟังของเราอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะคะ ก็อยากจะเชียร์ว่าให้เลือก niche ที่มันเป็น evergreen ค่ะ เพราะว่า evergreen เนี่ยมันหมายถึงว่ามาฟังเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ยังเป็นเนื้อหาที่ฟังได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมียกตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะว่าแบบไหนที่เรียกว่า evergreen หรือว่าแบบไหนที่เรียกว่า trending หรือว่า viral กระแสนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะเติบโตไประยะยาวค่ะ ก็ evergreen เนี่ยก็จะช่วยได้ แล้วคนก็จะกลับมาฟังเรื่อยๆ อย่างแนวทางพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็น 10 ปีคนก็ยังฟังอยู่นะคะ เพราะว่าคนก็ยังอยากที่จะดีขึ้นในทุกๆวันใช่ไหมคะ อยากจะเติบโต อยากจะพัฒนาตัวเองด้านนั้นด้านนู้นด้านนี้นะคะ เขาก็ยังกลับมาฟังอยู่เรื่อยๆ แต่การเลือก trending niche หรือว่า niche ที่เป็น viral เนี่ย บางทีเราต้องการดึงดูดคนที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็ทดลองการเติบโตได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ควรที่จะต่อยอดไปที่ evergreen นะ เพื่อให้มันยั่งยืน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวอย่างของ niche ทั้ง2แบบเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็ไปทำการบ้านมาให้นะคะว่า 10 evergreen podcast niche เนี่ยค่ะ มีเรื่องอะไรบ้าง ก็ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ ก็อาจจะลองแคปหน้านี้เก็บไว้เลยก็ได้ค่ะ เรื่องของสุขภาพการดูแลตัวเองนะ โภชนาการ การออกกำลังกายก็จะเห็นว่าเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนนะ บางทีเราก็ยังย้อนกลับไปดูใช่ไหมคะว่าวิธีการออกกำลังกายแบบไหนนะสำหรับ Office Syndrome เนี่ยค่ะ คลิป 5 ปีที่แล้วมันก็ยังเป็นท่าออกกำลังกายที่ใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ พวกนี้ค่ะเรียกว่า Evergreen เนาะ การพัฒนาตัวเองนะคะ การจัดเวลาการสร้างนิสัย mindset พวกนี้ก็ฟังได้สม่ำเสมอ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากค่ะ ผ่านไปเป็น 10 ปี วิธีการคิดบวกก็ยังเป็นวิธีการเหมือนเดิมนะคะ การจัดการการเงินส่วนบุคคลนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ เลี้ยงลูกนะคะ อะไรแบบนี้ก็ยังคงเป็นนิชที่คนกลับมาฟังเรื่อยๆเนาะ การศึกษาการเรียนรู้นะคะ การพัฒนาทักษะภาษาธุรกิจนะคะ ผู้ประกอบการ การสร้างธุรกิจ วิธีการสร้างทีม วิธีการจัดการการตลาดแบบนี้นะคะ productivity นะคะ เทคนิคการทำงานให้เร็วขึ้น การจัดการชีวิตให้ง่ายขึ้น หรือว่าเรื่องพวกปรัชญานะคะ ก็เป็นอะไรที่เป็นแบบเรียกว่าอะไรอะฟังได้ยาวๆเลยครับ minimalism stoicism นะคะ ก็มาเรื่อยๆนะ พวกนี้ก็คนก็ยังฟังอยู่เสมอนะคะ เรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าอดีตนะคะ บุคคลสำคัญนะคะ เราก็ลองดูว่าถ้าเราสนใจเรื่องแบบนี้ เราจะมาปรับวิธีการเล่าของเราให้มันเป็นแนวทางของเราได้ยังไงได้บ้าง รีวิวหนังสือนี่นะคะ ก็เป็นอะไรที่ทำได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีหนังสือออกใหม่มาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่มีวันตันเรื่องของไอเดียเลย เพราะว่าหนังสือเนี่ยมันออกใหม่แทบจะทั้งปีอะค่ะแล้วเราลองมาดูนะคะว่าตัวอย่าง niche แนวกระแสเนี่ยมีอะไรบ้าง แน่นอนว่าถ้าทำคลิปพวกนี้คุณจะมีโอกาสได้ยอดวิวเนี่ยเร็วมากนะคะ แต่ก็ต้องทำใจไว้ว่ามันมาไว มันก็อาจจะตกไวนะคะ คนอาจจะเคย search เรื่องของ ChatGPT คืออะไรนะคะ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แต่วันนี้อาจจะไม่ search แล้วก็ได้ เพราะว่าทุกคนใช้เป็นแล้วใช่ไหมคะ ก็อย่างเรื่องของ AI เทคโนโลยีเนี่ยนะคะ มาไวไปไวเนาะ เรื่องของการเมือง เรื่องของดราม่านะคะ มาไวไปไว คนจะเข้ามาดูเยอะเลยแหละ แต่เมื่อดราม่านั้นผ่านไปนะคะ ข่าวนั้นผ่านไป คนก็จะเลิก search แล้วนะคะ รีวิวภาพยนตร์ซีรีส์นะคะ คล้ายๆกันเนาะ เทรนด์ของกระแสแฟชั่น beauty skincare เงี้ยก็จะเหมือนกันก็คือมาไวไปไวนะคะ พอหมดยุคของมันคนก็จะไม่ search แล้วแบบนี้นะคะ ทีนี้การหาไอเดียของคอนเทนต์เนี่ยเราจะหาไอเดียยังไงได้บ้างนะคะ ส่วนตัวเดียเนี่ยเดียใช้ ChatGPT เนี่ยเป็นหลักเลยนะคะ ก็ใช้มานานแล้วด้วย มันก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะคะ ที่ส่วนตัวคิดว่าโอเคนะคะ ก็ตัว Claude แล้วก็ Gemini แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Claude ถ้าหากว่าเราต้องการให้มันเขียนเนื้อหายาวๆเนี่ย มันก็อาจจะต้องจ่ายเงิน อย่างตัว ChatGPT ที่เดียใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว plus เนาะ ก็คือจ่ายเงินเดือนละ 20 ดอลลาร์นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปใช้ตัวฟรีดูก่อนก็ได้ทั้ง 3 ตัวเลยนะว่าเราชอบแนวทางการเขียนของตัวไหน ซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี่ยบอกเลยว่าเขามีแนวทางการเขียนสคริปต์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็ลองดูว่าคุณชอบตัวไหน แล้วก็อาจจะลองใช้ฟรีก่อนนะคะในช่วงแรกเนาะ ถ้าเราชอบแล้วเรารู้สึกว่าเราไปต่อกับตัวนี้แน่ๆ ก็แนะนำว่าจริงๆการเสียเงินให้มันเดือนละ 20 เหรียญเนี่ยตกเดือนละ 700 ก็ประมาณวันละแบบ 20 กว่าบาท ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้มันแค่เขียนสคริปต์ค่ะ เราจะใช้มันในการสร้างเนื้อหาอีกเยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็นอกจากได้เนื้อหามาจาก ChatGPT แล้วใช่ไหมคะ เราก็ลองไปสำรวจดูค่ะ อย่างที่บอกตอนแรกว่าคนเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร เขาอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเข้ามาดูในตัว YouTube เองเนาะ เพราะเราจะลงคอนเทนต์ที่นี้ใช่ไหมคะ หรืออาจจะไปใน Facebook นะคะว่าเพื่อนเราเนี่ยหรือคนรอบตัวหรือกระทั่งว่าเพจที่มันมีคนแชร์เยอะๆ engage เยอะๆเนี่ยค่ะ เขาพูดถึงเรื่องอะไร ใช่เรื่องที่เราสนใจหรือเปล่า แล้วเราก็ลองเอาข้อมูลพวกนี้ค่ะมารวมกันนะคะ แล้วก็รวมกับสิ่งที่เราสนใจด้วยมุมมองของเราด้วยนะคะ ก็เราจะได้หัวข้อที่สดใหม่ค่ะ แล้วก็ใช้งานได้จริง ก็คือมันจะไม่ได้เป็นการเอาไปลอกใครนะคะ ถัดมาก็คือการเขียนสคริปต์ด้วย AI ค่ะ ช่องที่เป็นช่อง AI ของเดียนะคะ เดียใช้ AI ทุกกระบวนการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาไอเดียหาหัวข้อนะคะ เขียนสคริปต์เนาะ เราก็จะใช้ AI เนี่ยในการช่วยร่างโครงแล้วก็เขียนบทนะคะ ปรับให้มันเป็น สไตล์แบบที่เราต้องการนะคะว่าเราต้องการให้เขาเล่าเรื่องเนี่ยแบบไหน หลังจากเขียนสคริปต์เสร็จเนี่ยเราก็สั่ง AI ต่อเลยค่ะว่าให้ช่วยคิด title แล้วก็เขียน prompt สำหรับสร้างรูปให้เลย มันจะได้เป็นเนื้อหาเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเรื่องนะคะ รูปประกอบแล้วก็เนื้อหานะคะ มันจะได้เป็นโทนเดียวกัน เราไม่ต้องไปสั่งหลายๆรอบนะคะ ทีนี้ก็จะมีคนถามมาเยอะมากเลยค่ะว่าจะเขียนสคริปต์ยังไงนะคะ ให้มันได้ยาว 30 นาที ให้มันได้ยาว 1 ชั่วโมงอันนี้ต้องบอกว่าสคริปต์เนี่ยมันถือว่าเป็นสูตรลับนะคะ มันเหมือนเป็นสูตรของแต่ละช่องเลยอะเพราะว่าถ้าเรา Copy prompt แล้วก็แจกกันไปนะคะ เนื้อหามันก็จะออกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่ละช่องเขาก็จะมีสูตรลับนะคะ หรือว่า prompt ที่ใช้ของตัวเอง ซึ่งเขาก็เดียคิดว่านะเขาก็อาจจะไม่เอามาแชร์กันนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ เดียไปทำการบ้านมาให้ว่าเจ้าตัว Custom GPT ของ ChatGPT เนี่ยที่เขามีคนทำไว้แล้วนะคะ คุณลอง search ไปนะคะว่า podcast นะก็มีตัวสำเร็จรูปเนี่ยขึ้นมาเยอะแยะมากเลย ก็ลองใช้ดูค่ะว่าเราชอบอันไหนนะคะ แล้วเราก็เอามาพัฒนาเป็นแนวทางของตัวเราเองค่ะ ส่วนตัวนะคิดว่าการที่จะเขียนให้ได้ดีเนี่ยเราสั่งทีเดียวแล้วให้มันออกมาเป็นหมื่นคำอ่ะมันทำไม่ได้ อย่าง ChatGPT เนี่ยต้องค่อยๆแบ่งย่อยนะคะ สมมติเราอาจจะมีในใจว่าเราอยากจะมี 10 part ย่อยใช่ไหมคะ เราก็กำหนดไปค่ะว่าแต่ละ part เนี่ยให้เขียนมาประมาณสัก 2,000 คำ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ถึงนะคะ แต่ว่าพอเราเอามารวมกันแล้วเนี่ย มันก็พอที่จะได้อยู่ค่ะสำหรับเนื้อหาประมาณ 3-40 นาที ก็พอสำหรับการสร้างเป็นพอดแคสต์1ตอนแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูค่ะว่าคุณชอบให้เนื้อหาของคุณเนี่ยยาวขนาดไหน อย่างส่วนตัวเดียเดียไม่ได้ชอบฟังอะไรที่มันยาวเป็นชั่วโมงเนาะ เดียก็ทำในสไตล์ที่ตัวเราเอง happy ตัวเราเองโอเค ก็คืออยู่ที่ประมาณ 30 นาที 40 นาทีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ลองไปใช้ดูนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น Custom GPT ของต่างประเทศ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ เวลาที่เรา prompt ไปเป็นภาษาไทย เขาก็จะตอบกลับมาเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ ก็ลองไปใช้ดูเนาะ อันนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างไอเดียที่เอามาให้ค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นการทำเสียงด้วย AI อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากอัดเสียงเอง อย่างที่บอกไปว่าเดียทำช่องส่วนตัวของเดียเนี่ย เดียซื้อไมค์มาลองเนี่ย3ตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือจะเป็นการลงทุนเนาะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้เสียงด้วย AI ใช่ไหมคะ เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถใช้ตัว Gemini Text to Speech เนี่ยใช้ฟรีได้ที่หน้าเว็บของเขาเลยนะคะ วันหนึ่งเราก็อาจจะอัดลองดูนะคะ อาจจะขยันอัดสักวันละคลิปหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วเราก็ลงคอนเทนต์ไปเนี่ยวันเว้นวันนะคะ ก็มีโอกาสที่ช่องของเราเนี่ยจะเติบโตได้แล้วนะคะ ทีนี้เข้าไปที่หน้าจอของ Gemini เนี่ยเขาก็จะมีตัวเสียงให้เลือกใช่ไหม เราก็ลองเลือกดูค่ะว่า อยากจะใช้เสียงไหนให้มันเข้ากับคอนเทนต์เรานะคะ ช่องเราจะเป็นช่องเสียงผู้หญิงหรือช่องเสียงผู้ชายนะคะ แล้วก็การทำเพลงมาใส่โดยพื้นหลังเบาๆเนี่ยเป็นเรียกว่า background music เนี่ยก็จะช่วยให้มันคลิปของเราเนี่ยไม่แห้งเกินไปนะคะ แล้วก็น่าฟังมากขึ้น ทีนี้เนื่องจากว่าเดียก็ไปเจอ pain point มานะคะ ว่าไอ้เจ้าตัว Gemini เนี่ยเวลาที่เราจะอัดเสียงที่หน้าจอ ของตัวเขาอะค่ะ เนื่องจากอย่างที่บอกไปนะคะว่าบางทีเราไม่สามารถทำให้มันสคริปต์มันยาวทีเดียวแล้วเอาไปวางแล้ว gen เสียงได้ใช่ไหม เราต้องค่อยๆ gen นะคะ part หนึ่งเนี่ยได้ประมาณสัก 5-6 นาทีนะคะ เท่ากับว่าคลิปหนึ่งอะเราจะมีคลิปย่อยอีกอยู่ในนั้นนะประมาณแบบ 8 คลิป 10 คลิปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มันก็เป็น pain point ว่าตอนที่เราจะ gen เสียงอะถ้าหากว่าเราไม่รอ gen เสียงเสร็จนะคะ แล้วก็ลบแล้วก็สร้างใหม่ เราก็ต้องไปค่อยๆเปิดหน้าขึ้นมาทีละแบบหลายๆหน้าต่างเนาะแล้วก็ gen เสียงพร้อมกัน ซึ่งเดียก็รู้สึกว่าเนี้ยมันเสียเวลา เดียก็เลยไปทำตัวเรียกว่าตัว Podcast Creation Tool มาค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะมาแก้ pain point เรื่องนั้นเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้ Gemini Text to Speech นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะใช้ API Key นะคะ เดี๋ยวมีคลิปวิดีโอตัวอย่างมาให้ดูด้วยค่ะว่ามันทำงานยังไงนะคะ
เริ่มใช้งานไม่ยากเลย ก่อนอื่นเอา user password ที่แอดมินให้มาใส่ก่อน จากนั้นก็ใส่ API key ของตัวเอง เลือกเสียงที่ถูกใจ จะหล่อ จะหวาน จะเท่ เลือกได้เต็มที่ เสร็จแล้วก็ก๊อปสคริปต์ที่เตรียมไว้มาแปะลงกล่องเสียง กล่องละไม่เกิน 5,000 ตัวอักษรนะ อย่าใส่ยาวไป เดี๋ยวระบบงอแง แปะให้ครบทุกกล่องแล้วกดสร้างเสียงทั้งหมด จากนั้นก็แค่นั่งจิบกาแฟรอ ระบบมันทำงานเอง ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ได้คลิปเสียงยาว 30 นาทีเต็มๆ สบายกว่าเปิดหน้าต่าง gen เสียงทีละไฟล์เยอะ พอเสร็จแล้วก็เลือกดาวน์โหลดแบบรวมไฟล์ออกมาเป็นตอนเดียว จากนั้นเอาไปจับคู่กับภาพประกอบทำปกคลิป แค่นี้ก็ได้ผลงานพร้อมอัปโหลดแล้ว
ที่เราได้เนื้อหานะคะ เราไปสร้างเสียงแล้วใช่ไหมถัดมาก็คือการทำภาพค่ะ ภาพเนี่ยเนื่องจากว่า เพื่อให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะผ่านเกณฑ์การเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะฉะนั้น 1 คลิปอะค่ะ เราจะไม่ได้แช่ภาพเดียวค้างไปเนาะ อย่างตัวเดียคลิปหนึ่งเดียจะใช้ประมาณ 10-15 ภาพ ทีนี้ในการสร้างภาพอะก็มีoption มาให้เลือกเนาะ ลองดูว่าใครอยากจะใช้แบบไหนนะ มันก็จะมี AI หลายตัวแหละที่เราสร้างได้เนาะ ทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงิน อย่างตัวเดียเองเดียใช้การสร้างภาพผ่าน Canva เพราะว่าเดียเสียตังค์ Canva เนี่ยเป็นแบบรายเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็เขาก็จะมีเครดิตฟรีให้สร้างภาพเนี่ยเดือนละ 500 เครดิตนะคะ 1 ภาพก็คือ 1 เครดิต ตอนแรกที่เราสร้างสคริปต์ไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราให้ AI ในการเขียน prompt สร้างภาพประกอบ เราก็เอาเนื้อหา prompt นั้นนะคะมาวางในการสร้างภาพเนาะ ก็อย่างตัว Canva เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เราต้องก๊อป prompt นะคะมาวางที่ตัว Canva AI นะคะ เราก็เลือก Create Image เลือกสไตล์ไปนะคะ แล้วก็เลือกขนาด 16:9 ซึ่งก็เป็นขนาดของหน้าจอ YouTube นะคะ แต่ว่าข้อเสียอันนึงก็คือเราต้องทำได้แค่ทีละรูปค่ะ เอา prompt มาวาง1 prompt นะคะ แล้วก็กด gen นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปค่ะ แต่มันใช้เวลาไม่นานค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จ ทีนี้ถ้าหากว่าใครจะสร้างภาพจากตัว Gemini เนี่ยก็สร้างได้นะคะ สร้างจาก ChatGPT เนี่ยก็สร้างได้ แต่พวกนี้จะใช้เวลานานกว่าเนาะ ถ้า free tier เนี่ยเข้าใจว่า 10 ภาพเนี่ยไม่แน่ใจว่าสร้างได้ถึงหรือเปล่าด้วยต้องลองดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เลยกำลังพัฒนาตัวการสร้างภาพแบบทีเดียวครั้งละ 10 ภาพนะคะ ก็ใช้เป็น API key เหมือนกัน แต่อันนี้จะมี มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะใช้ 10 ภาพเนี่ยก็จะประมาณ 3 บาทกว่า แต่ว่ามันก็จะอยู่ในแพ็คที่ใช้กับตัวสร้างเสียงพอดแคสต์นะคะคือถ้าใครเข้ามาแล้วอยากได้ตัวสร้างเสียงเนี่ยคุณจะได้ตัวสร้างภาพเนี่ยแถมไปด้วยนะคะอยู่ในแพ็คเดียวกัน ส่วนค่า API key เนี่ยก็จ่ายเองของใครของมันนะคะ ตัวนี้ก็กำลังพัฒนาแต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจเนาะส่วนตัวทดลองทำแล้วนะคะ ไวมากกดคลิกเดียวเนี่ยออกมาเลยนะคะไม่ต้องรอหลังจากที่เราได้ภาพทั้งหมดมาแล้วใช่ไหมคะได้เสียงแล้วได้อะไรเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมารวมคลิปค่ะ ช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวก็ใช้ CapCut นะคะสำหรับการใช้ฟรีเนาะทุกคนสามารถใช้เวอร์ชันฟรีได้ แต่ว่าอยากจะแนะนำว่าถ้าเราทำมาสักพักหนึ่งช่องเราเริ่มเติบโตแล้วนะคะ อยากให้ใช้แบบเสียตังค์เพราะว่าฟังก์ชันที่มันดีมากสำหรับคนที่ใช้แบบเสียตังค์เลยก็คือว่าเราสามารถให้มันสร้าง auto caption ได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าคลิปที่มันมีแคปชั่นวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันก็ทำให้คลิปเนี่ยมันดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะเนาะมันก็จะดูเป็นวิดีโอที่ไม่ใช่มีแค่ภาพแช่ แต่ว่ามีตัวหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับฟังก์ชันเสียเงินก็คือว่าเจ้าตัว CapCut เนี่ยมันมีให้เลือกโหมดของ normalize voice นะคะก็คือทำให้เสียงเนี่ยมันคุณภาพดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาคนมาฟังพวกพอดแคสต์อะค่ะบางทีเขาไม่ได้เปิดใช่ไหมเขาเป็นการเปิดคลิปทิ้งไว้แล้วตัวเขาก็ทำอย่างอื่น ถ้าหากว่าคุณภาพเสียงของคลิปเราดีเนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสที่คนเนี่ยจะฟังอยู่กับเราไปจนจบ เพราะฉะนั้นเดียคิดว่ามันเป็นฟังก์ชันที่คุ้มค่ากับการลงทุนเนาะแต่ใดๆก็คือว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะอะไรที่ใช้ฟรีได้เนี่ยให้ลองใช้ฟรีไปก่อน ส่วนถ้าหากว่าเรารู้สึกว่ามันมีโอกาสในการที่จะเติบโตมากขึ้นและนะคะถ้าหากว่าเราอยากจะค่อยๆเริ่มจ่ายเงินค่าอุปกรณ์เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการอัปโหลดแล้วก็ SEO ค่ะ เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถให้เจ้าตัว ChatGPT เนี่ยช่วยคิด keyword คิด title ที่เป็นติด SEO เนี่ยขึ้นมาได้ แล้วเราก็ลองมาดูนะคะว่ามันโอเคไหมเนาะ tool ที่เดียใช้นะสำหรับการช่วยคิด SEO แล้วก็ keyword เดียรู้สึกว่ามันประหยัดเวลามากนะ จะเป็นตัว vidIQ ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็มันจะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเหมือนกัน แต่ว่าลองดูนะคะใช้ฟรีไปก่อน ตัวที่ใช้ฟรีค่ะ มันจะสามารถตัว title เนี่ยให้วันละประมาณ 1 รอบ เขาก็จะมีคะแนนขึ้นมาให้อย่างในหน้าจอเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นตัวคะแนนที่เป็นสีเขียวเนี่ยเรียกว่าโอเค แล้วก็ suggest keyword ให้ด้วยนะคะ ก็ตัวที่ใช้ฟรีเนี่ยก็พอจะใช้งานได้เนาะ อันนี้เดียก็ใช้เป็นแบบจ่ายรายเดือน รอดูนะคะ เขาจะมีโปรโมชั่นลดราคาเรื่อยๆ คือให้เราเริ่มจากใช้ฟรี พอเราใช้ฟรีค่ะ เดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลมาว่า เอ้ยวันนี้ลดราคาสนใจไหมนะคะ ก็ลองดูค่ะ อันนี้คือใช้ตอนที่มันส่งอีเมลมาแจ้งว่าลดราคาแบบถูกมากอะ่ะ เราก็รีบจ่ายเงินไปตอนนั้น ซึ่งเราก็จะได้ราคานั้นนะคะไปเรื่อยๆทุกเดือนเนาะโอเคค่ะ แล้วก็นี่ก็คือ flow การทำงานทั้งหมดนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจับต้นชนปลายยังไงนะคะ วันนี้เดียก็มาแชร์แบ่งปันกันนะคะ แล้วก็คิดว่า คนที่เพิ่งจะเริ่มทำเนี่ยน่าจะได้ไอเดียว่าเดี๋ยวทำยังไงนะคะ มีกระบวนการคิดนะคะ วิธีการทำยังไงใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะก็อยากเน้นย้ำเรื่องของการเติมความเป็นตัวเองเข้าไปนะคะ ไม่ว่าความเป็นตัวเองนั้นอาจจะมาจากการเติมสิ่งที่เราสนใจลงไปนะคะ เนื้อหาเนี่ยบอกเลยว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เราสนใจเนี่ยเราจะอยู่กับมันได้นาน เราจะอยากทำมันนะคะ เพราะว่าในการที่ทำคลิปขึ้นมาเนี่ยคุณก็ต้องฟังอยู่แล้วล่ะว่าคลิปนี้มันพูดถึงเรื่องอะไร คงไม่ได้แบบเชียร์ให้ไปปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็เอาลงไปนะคะ เราก็ต้องรับผิดชอบคนฟังด้วยนะคะ ว่าเราทำเนื้อหาแบบนี้โอเคไหมนะ ก่อนที่จะให้คนอื่นได้ฟังนะคะ ความสำเร็จเนี่ยมันก็อยู่ที่เนื้อหาค่ะ อันดับแรกเลยนะ แล้วก็ความสม่ำเสมอค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เรื่องของปริมาณแล้วก็คุณภาพนะคะ มันก็จะช่วยส่งเสริมกันนะคะ จริงๆแล้วช่อง AI ของเดียช่วงแรกเลยนะคะ แทบจะไม่มีคนฟังเลย เพราะว่าเดียเอาช่องเพลงเดิมที่เคยทดลองทำไว้เนี่ย แล้วก็ทิ้งร้างไปเนี่ยไม่ได้ทำนะคะ เอามาทำช่วงแรกเนี่ยไม่มีคนฟังเลย ไม่มีเลยจริงๆค่ะ แต่ก็ลงคลิปมาเรื่อยๆค่ะ ประมาณคลิปที่ 10 กว่า มันถึงจะเริ่มมีคนฟัง พอเริ่มมีคนฟังปุ๊บอะค่ะ มันก็ดันไปเอง จากนั้นพอเราลงคลิปอะไรไป เราพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหานะคะ หน้าปกนะคะ SEO Keyword นะคะทำให้ช่องเนี่ยค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานอย่างที่แชร์ไปเบื้องต้นว่าใช้เวลาแค่ไม่ถึงเดือนเปิดสร้างรายได้ แล้วก็ผ่านไป 1 เดือนก็มีคนมา Subscribe เนี่ยอยู่ที่ 1,700 กว่าๆนะคะ แล้วก็รายได้พุ่งขึ้นมาถึง 40 ดอลลาร์ การใช้ AI อะค่ะเข้ามาช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วใครที่อยากทำนะคะ อยากให้เริ่มต้นลงมือทำเลยค่ะ ค่อยๆ ลองผิดลองถูกนะคะ ค่อยๆ ปรับปรุงไปค่ะ คุณจะรู้ว่ากระบวนการไหนวิธีการไหนหรือว่าท่าไหนที่มันเหมาะสมกับการทำนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าหากว่าชอบนะก็ฝากกดคอมเมนต์นะคะ กดไลค์นะคะ กดติดตามค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาแชร์ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ